แอนนายอมรับป่วยเป็นโรคหลังแตงโมจากไป เรียกได้ว่ายังคงคิดถึงอยู่เสมอ แม้ว่านางเอกสาวคนสวยจะจากไปไกลแสนไกลแล้วสำหรับแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงสาวที่ยังอยู่ในความทรงจำของทุกๆคนตลอดไป เรียกได้ว่ายังคงรักและคิดถึงอย่างมากมาย จากคนใกล้ตัวและแฟนคลับสำหรับนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ ซึ่งในวันนี้ 13 กันยายน เป็นวันคล้ายวันเกิดเธอ โดยในวันนี้ เพื่อนสนิทอย่างแอนนา พุดเดิ้ลได้มาเปิดใจกับหนูแหม่มสุริวิภาในรายการโต้หนูแหม่มว่า ได้จัดทำของขวัญพิเศษให้กับเพื่อนรักเป็นที่เรียบร้อย วันเกิดแตงโมทำอะไรให้เป็นพิเศษ ก็จะมีทำรถพยาบาลให้เป็นคันที่2 เพิ่งจะเสร็จสดๆร้อนๆ ตั้งใจมากที่จะเป็นของขวัญพิเศษให้กับเพื่อนสาวโดยเฉพาะเลย ซึ่งถ้าเรายังทำมาหากินและราบรื่นอยู่แบบนี้ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ อย่างน้อยก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และแตงโมเองก็อยากทำอะไรแบบนี้มานาน ซึ่งแต่ละคันก็ราคาไม่น้อย ต้องแบ่งเวลาการขายของไลฟ์สด เที่ยงวันยันเที่ยงคืนทุกวันไม่มีวันหยุด เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงทั้งชีวิตของเรา และเพื่อที่จะทำสิ่งที่พิเศษที่สุดให้กับเพื่อน ทุกวันนี้ยังคิดถึงไหม ยอมรับว่าทุกวันนี้มีอาการทางประสาท หนูเป็นโรคกลัวรูปแตงโม เวลารูปแตงโมเด้งขึ้นมาหนูจะกลัว ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ทุกครั้งที่เห็นเราเสียใจ มันเป็นเหมือนจิตและสมองเราบอกว่าในวันที่เราได้รับข่าวร้ายเหมือนกัน เวลาภาพที่แตงโมเด้งขึ้นมาเราก็จะแวบขึ้นมาว่าเราเสียใจมันอยู่ซ้ำๆแบบนี้ ซึ่งไม่ได้มีแค่ความคิดถึงทั้งเสียใจและเสียดายโอกาสในหลายๆอย่าง รับมือกับอารมณ์นี้ยังไง เวลาเจอก็จะคิดว่าเขาเป็นนางฟ้าไปแล้ว เขาสบายไปแล้วก็ทำใจได้ ซึ่งเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งพิเศษสำหรับแตงโมอยู่เรื่อยๆ ซึ่งก่อนที่เขาจะไปเขาจะบอกกับเราเสมอว่าถ้ามีอะไรเราต้องรีบทำ มันก็เป็นแรงผลักดันให้กับเรา เพราะเราไม่รู้ว่าจะตายวันไหน แต่ถ้าเรามีชีวิตอยู่วันไหน แตงโมจะบอกเสมอว่าถ้ามีอะไรให้ดีกัน อยากให้อภัยกันก็ให้อภัยเลย มีอะไรเราเปิดใจพูดคุยกัน มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนเราไปเที่ยวด้วยกัน จะเปิดใจ พูดมาทุกอย่าง มันทำให้พวกหนูคิดได้ว่าเราชอบขายของ และเราก็มาเปิดไลฟ์ขายของดีกว่า ซึ่งแต่ก่อนแตงโมก็บอกว่า เธอมาอ่านข่าวทำไม เธอไม่ดังหรอก ก็คือเรื่องจริง ทำไมเราไม่ไปทำสิ่งที่ถนัด ทำไมไม่ไปทำในสิ่งที่เราชอบด้วย เป็นคำพูดของเพื่อนครั้งสุดท้าย เข้าวงการนางแบบได้ยังไง คือหนูมีเอเจนซี่ทักเข้ามา ซึ่งเขาทำเอเจนซี่อยู่ในต่างประเทศ สนใจไหม ถ้าสนใจก็เสนอโปรไฟล์ไปได้ แต่ว่าเขาจะคิดค่าใช้จ่ายเราเดือนเท่านี้เท่านี้ เราก็บอกว่าโอเคเราไหวเราสู้ แต่เราก็ไม่คิดว่าเราจะได้งานจริงๆ ซึ่งเขาบอกว่าเขามีคอลเลกชัน สรุปเดือนมิถุนายน เป็นเดือน LGBT เป็นเดือนแรกที่เราสามารถไปเดินแบบและถ่ายแบบที่อินเดีย ซึ่งถามว่าคุ้มไหมกับการได้เงิน มันไม่คุ้ม แต่ไปแล้วเราได้ภาพลักษณ์ที่มีค่ามากกว่าเงิน ความฝันมีค่ามากกว่าเงิน ซึ่งความยากลำบาก มันอยู่ที่ตอนที่เราไปก่อนหน้านั้น2วันแล้วตัดสินใจ เอาหน้าอกออก ซึ่งเขาก็ประทับใจในสิ่งนี้ที่เราเป็นนักสู้ เพราะตอนแรกเกือบจะไม่ผ่านแล้ว ด้วยความที่เราเดินแบบไม่เก่ง ซึ่งเรา ก็สอนไปเรื่อยๆ แล้วเขาถามว่าทำไมเดินไม่หยุด จนเราบอกว่าเราจะเดินไปจนกว่าคุณจะรับเรา และสุดท้ายเขาก็รับ